โรแมนติก ยุคโรแมนติก การใส่เสียงประสานจึงเป็นลักษณะเด่นของเพลงในยุคนี้ บทเพลงมันจะมีความยาวมากขึ้น เนื่องจากมีการขยายรูปแบบของโครงสร้างดนตรี มีการใส่สีสันของเสียงจากเครื่องดนตรี เป็นสื่อในการแสดงออกทางอารมณ์ ลักษณะการผสมวงพัฒนาไปมาก วงออร์เคสตรามีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าในยุคคลาสสิก เอกชั่น 1 มีเบโธเฟนเป็นผู้นำของยุค เป็นยุคทองของศิลปะการดนตรี เอกชั่น 2 ผลงานเพลง เน้นแสดงออกถึงความรู้สึกและอารมณ์ของผู้ประพันธ์ ดนตรีในยุคนี้มีทั้งดนตรีเพื่อศิลปะ เอกชั่น 3 ดนตรียุคบรรยายเรื่องราว ดนตรีที่แสดงความชาตินิยม
กลุ่มเครื่องสาย สตริงอินสตรูเมนต์ ได้แก่ ไวโอลินที่หนึ่ง ไวโอลินที่สอง วิโอลา เชลโล และดับเบิลเบส 01 กลุ่มเครื่องลมไม้ ได้แก่ ฟลุต ไอโบ คลาริเนต บาสซูน กลุ่มเครื่องทองเหลือง ได้แก่ ทรัมเป็ต ทรอมโบน ทูบา และเฟรนช์ฮอร์น 03 กลุ่มเครื่องทองเหลือง ได้แก่ ทรัมเป็ต ทรอมโบน ทูบา และเฟรนช์ฮอร์น ดนตรียุคโรแมนติกบาสซูน เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าลมผ่านลิ้น เป็นปี่ขนาดใหญ่ใช้ลิ้นคู่ บาสซูนมีน้ำหนักมาก จึงต้องมีสายคล้องคอช่วยพยุงน้ำหนัก เพื่อให้มือทั้งสองของผู้เล่นขยับไปกดแป้นต่างๆ ได้สะดวก บาสซูนได้รับฉายาว่าเป็นตัวตลกของวงดุริยางค์ ทั้งนี้เพราะเวลาบรรเลงเสียงเพลงสั้นๆ ห้วนๆ อย่างเร็วๆ คล้ายลักษณะท่าทางของตัวตลก เสียงของบาสซูนต่ำนุ่มลึก ถือเป็นแนวเบสของกลุ่มเครื่องลมไม้
กลองทิมปานี เป็นกลองที่ปรับระดับเสียงได้ มีรูปร่างคล้ายกระทะหรือกาต้มน้ำ ตั้งอยู่บนฐานตัวกลอง ทำด้วยทองแดง ใช้หนังลูกวัวขึง มีสกรูอยู่รอบๆ ของกลอง เพื่อใช้บังคับหนังกลองให้ตึงมากน้อยให้เกิดระดับเสียงที่ต้องการ เสียงของกลองทิมปานีเทียบได้กับเสียงเบสเป็นเสียงที่แสดงอำนาจตื่นเต้นเร้าใจ
กุสตาฟ มาเลอร์ เกิด 7 กรกฎาคม ค.ศ. 1850 เสียชีวิต 18 พฤษภาคม ค.ศ. 1911 เป็นคริสต์กวีและวาทยกรชาวโบฮีเมียนออสเตรียน มาเลอร์เป็นที่รู้จักในยุคของเขาในฐานะวาทยกรชื่อดังแห่งยุค แต่ในปัจจุบันเขากลับเป็นที่ยอมรับในฐานะคริสต์กวีแห่งยุคโรแมนติก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากซิมโฟนีและบทเพลงในลักษณะซิมโฟนี ซิมโฟนีหมายเลข 3 ความยาว 95 นาที นับเป็นซิมโฟนีที่ยาวที่สุดที่เคยมีการเปิดแสดง และยังชื่อได้ว่าเป็นซิมโฟนีที่ยาวที่สุดในบรรดาซิมโฟนีทั้งหลายอีกด้วย ริชาร์ด วากเนอร์ ริชาร์ด วากเนอร์ เกิดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม ค.ศ. 1813 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1883 เป็นหนึ่งในคริสกวีเอกชาวเยอรมันในสมัยคริสตศตวรรษที่ 19 และยังเป็นนักทฤษฎีดนตรีที่เก่งกาจ ส่วนใหญ่แล้วผลงานของวากเนอร์เป็นที่รู้จักจากอุปกรณ์ที่เขาแต่ง ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมกับดนตรี อิทธิพลของวากเนอร์ในดนตรีตะวันตกนั้นมากมายมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุปกรณ์ที่เขาปฏิวัติรูปแบบโดยสิ้นเชิง